พระพันปีศรีไทยไกรเกริกล่า ทรงเมตตาผู้ยากไร้แผ่ไพศาล ทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมล้ำเลิศนาน ศิลปาชีพทรงประสานงานประชา อนุรักษ์ผืนป่ารักษาน้ำ อุปถัมภ์นำกาชาดประกาศล่า คือมิ่งขวัญของไทยทั่วพารา เปล่งวาจาทีคายุกาเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายพิรเมศ วุฒิธรเนติรักษ์ ผู้อำนวยการและคณะผู้บริหาร สำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน